เอาแล้วครับผมกลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับสวัสดีนะ วันนี้เราจะมาจัดอันดับแมป ที่น่าเล่นระหว่างรอ Shinobi Life กลับมานะ หลังจากโดนลิขสิทธิ์ไปก็เราจะมาจัดอันดับแมปที่น่าเล่นกันนะ ซึ่งอันดับนี้ที่ผมคิดนี้เป็นอันดับที่ผมคิดส่วนตัวนะ ไม่ใช่คิดแบบว่าเอามาจากคนอื่นนะ ผมคิดแบบส่วนตัวมาเลยสำหรับอันดับนะ ก็สำหรับอันดับที่ผมจะเอามานะ ก็จะเป็นห้าอันดับ นะ จะเป็นห้าอันดับที่เกมที่หลายคนก็น่าจะรู้จักกันดีแหละ นะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย go โอเคครับผมสำหรับเกมอันดับที่ห้าก็จะเป็น Universal Time นะ ก็ เป็นเกมแนวคลายเครียดแหละมั้ง คลายเครียดนั่นแหละคลายเครียดคลายเครียด แต่ถ้าเรากากสู้เขาไม่ได้ก็หัวร้อน นะ ก็เป็นเกม พี วี พี ต่อสู้นะ มันเป็นเกมแบบว่าเอาอนิเมะเกมเชี่ยอะไรแบบมั่วซั่วๆมารวมกันหมด ถือว่าสนุกไหมสำหรับผมเป็นเกมที่ผมเล่นบ่อยนะแล้วก็ก็สนุก เออผมจะย้ำนะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะที่ระหว่างรอ Shinobi Life นะก็เป็นเกม พี วี พี ต่อสู้นะ มันจะเอาเชี่ยอะไรอนิเมะเกมมารวมกันแม่งหมดเลย พวก Undertale JoJo นะ มารวมกันหมด โจโจ้อะไรเงี้ย แล้วก็พวกแบบว่าที่เขาแต่งมาเองอะพวก Over Heaven พวกอะไร Shadow the World นะ ก็สำหรับเกมนี้ก็ ขยันก็เล่น ไม่ขยันก็เล่นได้ แค่แต่เช้าของชาวบ้านเขา นะ ก็เกมแนวนี้สนุกไหม ผมบอกเลยว่าถ้าคุณเล่นจนโหดแล้ว สนุกแน่นอนครับ อย่าลืมมาเล่นกันสำหรับอันดับที่ห้า อ่ะ Universal Time โอเคครับผมสำหรับอันดับที่สี่ก็จะเป็นแมป Hero Legacy Legacy เฮ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วสำหรับเอ่อที่สี่แล้วก็จะเป็น Hero Legacy นั่นแหละเออเมื่อกี้ Legacy มาจากไหนก็ไม่รู้นะก็เป็นแบบแนวความฟาร์มรู้จัก Boku no Roblox ไหมแบบนั้นแหละแค่เปลี่ยนมาเป็นแบบคล้ายๆกับ Blox Fruits แต่ว่ามันไม่ใช่ Blox Fruits นะมันไม่ใช่ Blox Fruits มันก็ ไม่ใช่ Blox Fruits อ่ะเออกูจะพูดแล้วนะ นะก็เป็นแบบแบบฟาร์มเวลขึ้นเวลไปเรื่อยแล้วก็มี พี วี พี บาบาบา นะ พี วี พี แล้วก็สุ่มอัตลักษณ์ ต่างๆว่าเราอยากได้อะไรอย่างเช่นเราอยากเป็นเดกูก็ One for all เฮ้อสแปดอะไรอย่างนี้นะก็จะเป็น นั่นแหละ ก็มาจากอนิเมะ My Hero Academia นะ ตอนนี้ก็เวลตันอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะตอนที่ผมลงนะ วันนี้ผมทำก็วันที่ ยี่สิบสอง นะ จากอันดับเนี่ย ก็เนี่ย อันดับที่สี่ผมยกให้เป็น Hero Legacy นะ ก็เราจะเลือกได้ว่าเราจะเป็น Villain หรือว่าจะเป็น Heroes เฮ้ยเฮ้ยนะ เมื่อกี้เป็นไร เลือกได้ว่าเป็น Villain หรือ Hero ก็แล้วแต่ว่าเราชอบอะไรนะ แล้วก็ปลดล็อกเลเวลของอัตลักษณ์ต่างๆนะ ก็เหมือนเกมแบบว่าพวกที่มันแบบเก็บเวลของ พวก อะไรที่เราใช้อ่ะ ไปเรื่อยแล้วก็จะปลดล็อกเวลใหม่ไปเรื่อยๆนะ ก็ฝากด้วยสำหรับ Hero Legacy ที่เล่นคั่นเวลาได้ สนุกใช้ได้เลยครับ แบบนี้ก็มาเล่นคั่นเวลา Shinobi Life ทูกันได้ ถ้าใครชอบแบบฟาร์มๆนะ ก็ เจอกันอันดับต่อไปกัน ไปกัน โอเคครับผม ส่วนอันดับที่สามนะ ก็จะเป็น Jailbreak นะ สำหรับส่วนตัวผมที่คิดว่าเล่น Lord Shinobi ไปได้นะ ก็เป็นเกมนะ แนวแหกคุกฆ่าตำรวจ ฆ่าแม่งทุกคนที่ขวางหน้า ผมล้อเล่นนะฆ่าแต่ตำรวจ หรือเราจะเล่นเป็นตำรวจ แล้วก็ฆ่าพวกโจรก็ได้นะ อันนี้ไม่ได้ว่ากัน ก็เป็นแบบแนวเนี่ย ปล้นธนาคารเนี่ย มีปล้นธนาคารด้วยนะ ปล้นธนาคาร ปล้นร้านเพชร ปล้นพิพิธภัณฑ์ ลานไฟฟ้า รถไฟ ลานไฟฟ้า เดี๋ยว กูพูดลานไฟฟ้าใช่ไหมเมื่อกี้ รถไฟอะไรเงี้ย นะ ก็เป็นแบบปล้นแนวนี้ ก็มันก็ถามว่าสนุกไหม ส่วนตัวผมเป็นคนชอบเกมแนวนี้นะ ก็คิดผมบอกเลยว่าส่วนตัวผมคิดว่าสนุกใช้ได้นะ โอเค แล้วก็จะมีระบบซื้อรถต่างๆนานา ซื้อรถเท่ๆไปอวดสาวๆ อะไรอย่างนี้ ซื้อรถเท่ๆไปขับโชว์ โอ้โห สุดยอดไปเลยสำหรับ Jailbreak ขับรถ โชว์ กูรวยนะ กูมีรถคันหนึ่งล้าน มึงไม่มีใช่ไหม กูรวยกว่า แล้วทำไมอ่ะ กูรวยกว่านะ เออ ก็สำหรับอันดับที่สาม ก็ Jailbreak สนุกไหม สนุกครับ แต่ถ้าผมจะแนะนำต้องเล่นกับเพื่อนถึงจะสนุกวันนี้ ก็อันดับที่สาม Jailbreak เราไปดูอันดับที่สองกันต่อนะ สนุกแนะนำให้เล่นแบบนี้เป็นแบบหนึ่งที่ผมชอบเลยนะ ก็คือผมชอบแต่คนอื่นไม่ได้ชอบ นะ ก็ถ้าใครฟังไม่เข้าใจก็ ก็คล้าย Man City อ่ะ ถ้าใครเคยเล่น Man City ก็นั่นแหละครับ ก็นั่นแหละคล้ายๆกันแต่ว่ามันไม่มีตีบอสมันไม่มีอะไรอย่างนี้มันก็เน้นสมจริง กว่าแมนซิตี้เยอะหน่อยก็มันจะมีแค่ฝ่าย ฮีโร่อะไรล่ะโอ้ฮีโร่มาจากไหน <laughs> มันก็จะมีแค่ฝ่ายฝั่งโจรแล้วก็ฝ่ายของตำรวจแล้วตำรวจก็ gangbang โจรตำรวจ gangbang โจรอย่างน่าสงสาร ส่วนโจรก็ gangbang ตำรวจอย่างน่าสงสารนะไปเจอกันมีฮอด้วยเกมนี้เจอกันอันดับที่สี่เลยอันดับที่สี่เชี่ยอันดับที่สอง <laughs> ติดปากอันดับที่สี่แล้วเราเนี่ยเจอกันอันดับที่สองค่ะ โอเคครับ อันดับที่สอง Blox Fruits นะ ก็จะเป็น map แนวอ่า One Piece นั่นแหละใครรู้จักกันดีนะเด็กยุคนี้ One Piece อะนะก็เป็น map แบบแนวแบบซื้อผลไม้ปีศาจ พี วี พี สู้กันรับ quest เก็บตังค์ซื้อของนะ ฟาร์มเวลอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีเหมือนอันดับที่ไอ้นี่เลยอะอันดับที่สี่ Hero Legacy จะมีเลเวลของอาวุธชิ้นนั้นๆนะเพื่อปลดล็อก skill ต่างๆนะ แล้วก็จะมีแบบพวก พี วี พี อะไรเงี้ยสู้กันมีกล่องเก็บตังค์วนๆ loop อัพเวลไปเรื่อยเพื่อไปเกาะใหม่เพื่อไปสู้กับตัวที่โหดกว่าแล้วเพื่อจะได้เวลเยอะขึ้นนะแล้วก็ปลดล็อก skill แล้วก็ซื้อผลไม้ใหม่วน loop ไปเรื่อยนะเป็นเนี่ยก็สนุกไหมผมให้มาอันดับสองต้องสนุกดินะถามว่าเล่นไหมเล่นครับแนะนำแนะนำเลยให้เล่นเพราะว่าสนุกแต่สำหรับใครที่เบื่อการฟาร์มมันเพราะว่ามันก็ฟาร์มเยอะนะก็สำหรับไอ้ Blox Fruits เนี่ยก็มันใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะโหดนะก็พยายามหน่อยเด็กใหม่อาจจะยากๆนะแต่พอหลังๆช่วงเวลสามร้อยเวลสองร้อยก็จะเริ่มดีขึ้นนิดหน่อยนะแล้วก็ซื้อพวก skill ต่างๆอย่างเช่นเท้าไฟเนี่ยนะพวกปืนพวกทำ quest ดาบปลดล็อกดาบอะไรเงี้ยนะก็นั่นแหละก็เป็นแบบแบบแนบเออแนบเป็น map แนววันพีซทั่วไปนะแต่ว่าผมยกให้ map นี้ Blox Fruits เป็น map ที่สนุกสุดในวันพีซหรือบางคนอาจจะบอกว่าพี่ทำไมไม่ยกให้แกนพีซล่ะผมยังไม่ได้เล่นแกนพีซเลยก็ให้ Blox Fruits ไปก่อนนะก็เนี่ยแหละอันดับที่สอง Blox Fruits ก็แนะนำให้เล่นกันเพราะว่ามันสนุกจริงๆนะเดี๋ยวไปเจอกันอันดับที่หนึ่งอันดับที่หนึ่งจะเป็นเกมอะไรไปลุ้นกัน go โอเคครับผมสำหรับอันดับที่หนึ่งนี้ก็จะเป็นแบบ All Star Tower Defense ถามว่าทำไมผมถึงให้อันดับหนึ่งเป็น All Star Tower Defense เพราะว่าช่วงนี้นะ คนไทยเล่นพวก map อนิเมะเยอะมากเลย นะ เล่นแม่งทุก map เลย map ไหนมานะ ก็ผมก็เลยยกให้ map All Star Tower Defense เป็น map อันดับที่หนึ่งนะ แล้วก็ map นี้นะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอกเพราะว่าคนเล่นเยอะนะ ผมก็เป็น map แนวป้องกันฐานจากศัตรูที่เดินมานะ ที่เดินมาปึ๊บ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 พอมันเข้าฐานเรา ฐานเราก็จะเลื่อนลดจนกว่าฐานเราจะเริ่มหมดแพ้ไปนะ แต่ถ้ามันเข้าไม่ได้เราก็ชนะเราก็จัดการพวกมันไปเรื่อยๆนะ ก็จะมีเป็น wave wave นะ wave wave อะ wave สะกดให้ถูกนะ wave ก็จะมีทั้งหมด สิบห้า wave นะทุกคน ก็ถามว่าสนุกไหม สนุกครับ แต่ว่าแดกเวลาชีวิตผมมากเลย ด่านหนึ่งแม่งล่อไปแบบนานมาก ด่านหนึ่งสิบห้า wave เนี่ย โคตรนานเลยถ้าไม่มีคนแบกอะ ไม่นานจริงๆนะเว้ย แบบว่า โอ้โห นานมาก คือเล่นจนรากงอกอะกว่าจะจบอะรอบหนึ่งนะก็ แล้วว่าถามว่าพี่ชอบไหม ส่วนตัวผมก็ผมก็ชอบ Tower เอ่อ All Star Tower Defense นะ มีตัวละครหลากหลาย มีพวกอนิเมะต่างๆเข้ามา พวก My Hero Academia ของพวก Death Note นะ One Piece One Piece แล้วก็โงกุลอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ Bleach เทพมรณะ นารูโตะนะ ต่างๆ มากมาย โจทาโร่นะ โจโจ้นั่นแหละ มาหมดนะ ล่าสุดตอนนี้ก็จะเป็น Attack on Titan นะ โอ้โห สุดยอดไปเลย สำหรับใครที่เล่นเกมนี้บ่อยๆนะ ก็ผมก็เป็นห่วงเรื่องนึงคือลิขสิทธิ์ของเกม ผมไม่รู้ว่ามันจะโดนปิดหรือเปล่า แต่ว่าอย่าโดนปิดเลย เพราะว่าคนไทยก็เล่นเยอะนะแบบนี้ก็ อืม สู้ๆครับ อย่าโดนปิดนะ ก็สำหรับอันดับที่หนึ่งก็ All Star Tower Defense นะ ถ้าใครชอบพวกอนิเมะอะไรต่างๆ แต่ว่ามันดูดเวลาไปหน่อยนะ ก็มาเล่นกันได้นะ แล้วตอนนี้คนเล่นเยอะมากนะ หลายคนต้องรู้จักแล้วสำหรับ ห้า อันดับที่น่าเล่นนะ รอ Shinobi Life ทู กลับมาให้บริการให้เล่นอีกนะ ก็หมดแล้ว ห้า อันดับเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ ที่ผมจัดมาก็มีแบบดังๆทั้งนั้นใช่ไหมล่ะ มีทั้งที่หลายคนชอบบ้าง หลายคนไม่ชอบบ้างนะ ก็ผมย้ำนะว่ามันคือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ก็ว่ามันสนุกไหมอะไรนี่นะ ก็มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม ที่ผมยกตัวอย่างมา ห้าอันดับทั้งหมดที่สามารถเล่นรอ Shinobi Life ทูได้ เราจะย้ายทำอะไรล่ะ ย้ายผมทำคลิปอะไร อะไรต่อไปนะ บอกกันได้ อยากให้ทำแบบอะไร แกนพีช ชิงพีช Blox Fruits โลกูน รีวิว อะไรต่างๆ นะบอกบอกมากันได้นะกับพี่น้อง พี่น้องก็บอกมากันได้นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ เจอกันครับ เจอกันคลิปหน้านะ ว่าผมจะทำอะไร โมเมนต์อะไรนะ ไปละ เจอกันทุกคน บ๊ายบาย มิกกี้เมาส์ไปแล้วไปแล้ว